ดูแสงครับ สว่างมากครับผม อืม อืมครับ สินค้าครับ งานเรียบร้อย body เป็นอลูมิเนียมครับผม ตัวนี้ถ้าเราอยากให้มันเป็น step แบบนี้เราต้องใช้ชุดรีโมทรีเลย์เพิ่มนะครับผม ครับ เป็นชุดรีโมทรีเลย์ที่ทางร้านก็มีขายจำหน่ายให้นะครับ สามารถต่อกับแบตเตอรี่แล้วก็เป็นรีโมทไร้สายสามารถ control ในห้องเครื่องได้เลยนะครับผม สมมุติตัวนี้ก็เปิด ปิด กับพริบ มีหลาย step นะครับ ตัวนี้รีโมท ครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวแสงตอนกลางคืนให้ดูนะครับผม ราคาต่อดวง โปรโมชั่นนะครับ สามารถ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า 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 นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานตอนกลางคืนกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวร้อยไฟสปอตไลท์ หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับผม สว่างมากนะครับผม